Apple Incorporated ยักษ์ใหญ่ด้านเทคโนโลยีของสหรัฐเตรียมยื่นอุทธรณ์คำสั่งของทางการบราซิลที่ห้ามจำหน่าย iPhone รุ่นที่ไม่มีสายชาร์จในประเทศโดยให้เหตุผลว่าเป็นการจัดหาผลิตภัณฑ์ที่ไม่ครบถ้วนให้กับผู้บริโภคด้านกระทรวงยุติธรรมบราซิลสั่งปรับ Apple เป็นเงิน สองจุดสามแปด ล้านดอลลาร์หรือกว่า แปดสิบเจ็ด ล้านบาทและสั่งให้ยกเลิกการจำหน่ายสมาร์ทโฟนตั้งแต่ iPhone สิบสอง ไปจนถึงรุ่นใหม่ล่าสุดเพิ่มเติมจากคำสั่งห้ามจำหน่าย iPhone รุ่นใดก็ตามที่ไม่แถมที่ชาร์จมาด้วยทางการบราซิลระบุว่า iPhone ที่ขาดองค์ประกอบสำคัญอย่างที่ชาร์จแสดงให้เห็นถึงเจตนาในการเลือกปฏิบัติที่มีต่อผู้บริโภคและปฏิเสธข้อโต้แย้งของ Apple ที่ชี้แจงว่าการจำหน่าย iPhone โดยไม่แถมที่ชาร์จมีจุดประสงค์เพื่อลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนเนื่องจากไม่มีหลักฐานว่าการจำหน่ายสมาร์ทโฟนที่ไร้ที่ชาร์จจะช่วยปกป้องสิ่งแวดล้อมได้ด้าน Apple ระบุว่าบริษัทจะทำงานร่วมกับหน่วยงานคุ้มครองผู้บริโภคของบราซิลในการแก้ไขข้อกังวลที่เกิดขึ้นพร้อมกับการยื่นอุทธรณ์การตัดสินใจของรัฐบาลบราซิลซึ่งคำสั่งดังกล่าวของบราซิลนั้นมีขึ้นเพียงหนึ่งวันก่อนที่ Apple จะประกาศเปิดตัว iPhone สิบสี่ ในวันที่ เจ็ด กันยายนตามเวลาท้องถิ่นของสหรัฐหรือตรงกับเวลากลางดึกของประเทศไทย